ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดราม่า ปิ๊งจิดาภา เข้ารอบนางสาวไทย 65 ชาวเน็ตทัวร์ลงไม่เช็คประวัติหน่อยหรือ กลายเป็นดราม่าข้ามคืนกันเลยทีเดียว หลังจากที่วานนี้ Facebook กองประกวดเวทีนางสาวไทยมิสไทยแลนด์ ออร์แกไนเซชั่นได้เปิดเผยภาพผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ 50 คนสุดท้ายนางสาวไทย 2565 ซึ่งหนึ่งในนั้นมีดาราช่องมากสีอย่างปิ๊งจิดาภาวัชรศินาพรเป็นหนึ่งในแคนดิเดตด้วย งานนี้ทำเอาคอมเมนต์จากชาวเน็ตเดือดปุดกันเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่มองว่านักแสดงสาวชื่อดังมีประวัติที่ไม่ค่อยเหมาะสมนัก หลังมีดราม่าหลากหลายเรื่องในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่กรณีมีคลิปที่เพื่อนของเจ้าตัวทำโทษสุนัขด้วยการใช้ถุงครอบหัว แม้เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ยังถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆ ขึ้นมาวิจารณ์กันต่อเนื่องอาทิสตอรี่ไอจีของเธอที่ถูกจับสังเกตว่าเจ้าตัวเมาแล้วขับ เพราะเจ้าตัวเขียนข้อความว่าหนีด่านตรวจเพราะเมาทั้งคันรวมไปถึงประเด็นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เหยียดหน้าตารูปร่างจากกรณีทำคลิปคู่กับหม่อมลูกปลาซึ่งนะ เวลานั้นเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ขอโทษยาวเหยียดและเคลียร์ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองเป็นการใหญ่ แต่ล่าสุดประเด็นของสาวปิ๊งกลับร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้ง หลังเธอก้าวเข้าสู่เวทีประกวดสาวงามรายการใหญ่อย่างนางสาวไทย และผ่านเข้ารอบ 50 คนได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนชาวเน็ตจะยังไม่ยกโทษให้เธอจากเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะคอมเมนต์ในรูปของปิ๊งจิดาภา ที่เพจนางสาวไทยโพสต์นั้นล่าสุดมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างเผ็ดร้อนตลอดคืนที่ผ่านมา โดยในคอมเมนต์มีคนนำข่าวเก่าๆเกี่ยวกับดราม่าของปิ๊งมาแปะไว้จำนวนมาก หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ากองประกวดน่าจะตรวจสอบประวัติและข่าวคราวเสียหายของผู้สมัครให้มากกว่านี้ เพราะดูจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแล้วนักแสดงสาวคนนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเวทีนางงามหรือไม่ อย่างไรก็ตามยังมีบางส่วนที่ออกมาแย้งว่าอดีตเป็นเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว และเจ้าตัวเองก็ได้บทเรียนมากมายจากความผิดพลาด การให้โอกาสเธอได้พิสูจน์ตัวเองก็เป็นเรื่องที่สังคมควรจะเปิดใจเช่นกัน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าดราม่านี้จะไปสิ้นสุดกันตรงไหนต่อไป ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ